อะไรอะเดมี่ตัวอะไรคะ
แมว
แล้วแมวร้องยังไงอะลูก แมวสีอะไรคะ
สีดำ
ขนมันเริ่ม อุ้ยตาสีเหลือง
มันตาสีเหลืองเหรอเดมี่
ไม่
ใช่อ้าว
ก็ยายเห็นสีเหลืองนะ
ใช่ แมว
แมวแมวแมว
มาจะไม่อุ้มแมว
เดมี่จะอุ้มแมวเหรอลูกนี่ว่า
น่าเห็นไหมเห็นไหมหนูดูตามันที่ว่าสีอะไร
แมวเขาตาสีอะไร
ตาสีดำ
ตาสีดำ
น่ะน่ะน่ะ
เนาะนะเดี๋ยวไม่รู้ตาสีอะไร
น่ะน่ะน่ะเห็นไหม มันหลบตาหนูอยู่เรื่อยเลย
เดมี่แมวเขาตาสีอะไรเห็นยังลูก
ผับจ้า
เดมี่จะทำอะไรจะอุ้มแมวเหรอคะ
แม่ลงเอียงเนี่ย
ทำยังไงเดมี่
มันหนีไปแล้ว มันหนีหนูแล้ว